ปลูกแบบง่ายๆ ปลูกกินเอง ไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องใช้สารเคมี
ไม่ต้องใช้สารเคมี
ไม่ต้องใส่สารเคมี
เอาไหมเอาไหม ปลูกเองกินเอง บ่ต้องใส่สารเคมี
โอ้เอามาเองพร้อม
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหมักก็พอแล้ว ตัดแห้งหลายไหมล่ะ เดี๋ยวมันสิถืกดอกมันด้วยนะ <laughs> ค่อย ฮะ นั่นแหละใส่กรรไกรอันแหละหนีบอ่ะ เออ บ่ต้องใส่มือเด็ดใส่กรรไกรหนีบเอา เดี๋ยวมันสิไปถืกดอก ดอกมันร่วง มือไปถืกดอกแล้วดอกมันร่วงมันก็บ่เป็นหน่วยให้เฮาหน่วยมันก็บ่เจริญเติบโต
ปลูกถั่วปลูกพริก ของที่เราเฮ็ดกินในร้าน ขายอิหยังเราก็ปลูกอันนั้น เก็บกินเหลือกินเราก็ขาย ลูกดกดก ติดดิน อันนี้ผักปลอดสารกินแล้วปลอดภัยบ่ต้องย้านป่วยบ่ต้องย้านเป็นโรคหยัง
เมื่อกี้แฟนก็เด็ดใส่มือไปเลยแล้ว บ่รู้เนาะ
<laughs> โอ้ยบ่ถามแม่วันนี้ นี่ไง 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 นี่เออ
ไหนไหนไหน
อ่ะ ดอก
ไปเห็นมันหลายไปใส่เอาใส่เอาเลยล่ะ
ดอกงามเนาะอันนั้นอยู่ขวามือน่ะอยู่เลาะหัวนั่นน่ะ
ไหน
เออนั่นแหละอยู่เลาะหัวน่ะเออ โอ้เต็มหนึ่งนั่นดอกมันเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านเราเอิ้นถั่วแขก เอาไปผัด เฮ็ดผัดกะเพราก็ได้ เอาไปนึ่งใส่ปลาก็ได้ แล้วแต่ถนัดผู้ใดอยากกินแบบใด
อันนี้ ลูกกลางๆเลย
ลูกกลางนี่เด้
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะมาเอามา
นี่เด้นี่นี่
โอ้ตรงนั้น
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ <laughs> มีแต่หน่วย นี่น่ะแฟตข้างบนน่ะนะหน่วยบางใหญ่นึงน่ะ น่ะ
นี่ไง
เออ โอ้ย
นี่ด้วย อุ้ย
เอา
ตรงนู้นยังเหลืออยู่แม่
มาเออไป
เดี๋ยวไปก่อน
อ้าว เก็บให้หมดเออเพราะว่านี่มันใหญ่ไว้ บ่าสองมือบ่เห็นกับหน่วยใหญ่แล้ว กรอบหวาน ทั้งข้างบนข้างล่างพุ่นหน่วยเต็มพุ่นน่ะแฟดบ่เห็นหน่วยนั่นพุ่นน่ะหน่วยใหญ่อยู่อ้นต้นอยู่พุ่น
ไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นั่นไง เออนั่นแหละ
นี่ด้วยนี่ด้วย
พูดอ่ะ โอ้ได้หลายแล้วพุ่นน่ะ ในผักอีตูเอาไปแกงใส่หน่อไม้ใส่หมูป่าอุ้ยเขียดเขียด เด้
โอ้ ไหน
เขียดไหน มันซ่อนอยู่ทุกหม่องตัวเขียดมันมักอยู่ หม่องใดนั่นมันก็ซ่อนอยู่ เก็บไปขายมือละเล็กละน้อย
มา
โอเค พอเราว่ามื้อนั้นเราใส่ฮอร์โมนหลายเราย่านแต่บ่งาม <laughs> ใส่ฮอร์โมนใครเขาบอกใส่อันฝาเดียวเราใส่สามฝาพุ่นน่ะพ่อน่ะ เฮ้ยย่านแต่ผักเจ้าของบ่งาม ไปมาก็เลยเกิดงาม
<laughs> มันเลยเหลืองว่ะ
<laughs>
กันเสียกันหมด กันหมดขึ้น หมดก็บ่กล้าขึ้นมันเหม็น แต่คนบ่อันตรายดอก